เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวาตานาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องรักนี้ยียวนกวนส้นตีนโดยคุณนักเขียน Sameejaejung ตอนที่ 13 นะครับถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E - Book ก็ลองติดต่อสอบถามคุณ Sameejaejung ไปได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับกวนตีนครั้งที่ 13 ควบคุมสติอารมณ์ถ้ามึงอยากจะช่วยจริงๆแล้วก็ช่วยรับ ช่วยอยู่เฉยๆก็พอแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีเองนั่นแหละ เกือบหลุดปากกับไอเซนไปแล้วไม่ว่าถ้าอยากจะช่วยให้ความรักของผมสมหวังก็ ช่วยรับรักผมสิ แต่แน่นอนว่าคืนผมพูดแบบนั้นไปตรงๆผมว่าผมคงโดนไอเซนต่อยสวนกลับมาชัวร์ ความเจ็บจากแรงหมัดครั้งแรกที่เจอกันผมยังจำได้ดี เพราะงั้นอะไรที่มันเสี่ยงต่อชะตาชีวิตของผม ผมจะไม่เสี่ยงพูดมันออกไปจะดีกว่า รอให้มันเชื่อง เอ้ย สนิทกับผมมากกว่านี้ค่อยบอกความรู้สึกของตัวเองก็แล้วกัน อ๋อนี่มึงจะบอกว่า มึงมีปัญญาจีบเองโดยไม่ต้องพึ่งปรมาจารย์แบบกูใช่ปะฮะ แล้วมึงจะต้องเสียใจ ไอ้เซนทำปากยื่นแล้วสะบัดหน้าหนี นี่มันตีความหมายคำพูดของผมผิดอีกเป็นครั้งที่100แล้วนะที่ผมพูดหมายความว่าให้มันไม่ต่อต้านไม่อคติและเปิดใจให้ผมบ้างเนี่ย แต่ดูท่าไอ้นี่จะโง่และซื่อบื้อจนเกินเยียวยาแล้วเหรอนะ อ่อยก็แล้วหยอดก็แล้วแต่อ่างก็แล้วแต่ทำเท่าไหร่ไอ้เซนก็ยังไม่รู้ตัวสักทีว่าผมกำลังจีบเล่นเอาผมแทบหมดไฟอยากจะยกธงขาวให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยแต่ก็นะ มันน่ารักจนผมหลงขนาดนี้จะให้ผมยอมถอดใจง่ายๆได้ยังไงล่ะนะ ถ้าเกิดว่ากูจีบเองไม่ติดจริงๆ มึงสัญญาได้เปล่าว่าจะช่วยให้กูสมหวัง ผมยิ้มกริ่มถ้ามันสัญญาว่าจะช่วยแล้วก็หวานหมูล่ะทีเนี้ย ไอ้ช่วยนะช่วยนะแต่จะสมหวังหรือเปล่านั่นมันก็อีกเรื่องนะเพราะว่าบางทีถึงเบ้าหน้าดีแม่งก็ไม่ได้ช่วยอะนะ <laughs> ไอ้เซนหัวเราะล่ะ เล่นเอาผมถึงกับกลอกตาไปมาด้วยความเซ็งที่มันไม่ยอมตกหลุมพรางที่ผมขุดเอาไว้เลย หลังจากนั้นผมกับไอ้เซนก็ดูหนังที่ฉายอย่างช่องเคเบิลทีวีไปจนจบ จากนั้นมันก็หยิบรีโมททีวีมาเปลี่ยนช่องไปเรื่อยๆจนมาเจอกับการ์ตูนเด็กน้อย How to Train Your Dragon ที่กำลังฉายอยู่มันเลยตั้งหลังดูยาวเลยทีเนี้ย ตอนแรกผมก็ว่าจะรอจนไอ้เซนดูจบอยู่หรอกนะแต่ว่านี่มันก็ทุ่มกว่าแล้วการ์ตูนก็ฉายไปได้ยังไม่ถึงครึ่งเรื่องด้วยซ้ำ ผมที่เริ่มหิวข้าวเลยเอ่ยปากชวนมันออกไปหาอะไรกิน เซน ค่ำนี้กินอะไรกันดี บะหมี่หน้าปากซอยแล้วกันใกล้ๆมันตอบผมแต่ตาก็ยังจ้องดูการ์ตูนตาไม่กระพริบ กินแค่บะหมี่เองเหรอ มื้อนี้กูเลี้ยงเลยนะเว้ยเท่านั้นล่ะมันก็หันมาค้อนใส่ผมทันที มึงเห็นกูเป็นคนเห็นแก่กินขนาดนั้นเลยหรือไงฟะ เฮ้ยเปล่านะ ก็แค่ถามย้ำเฉยๆ สรุปจะกินบะหมี่ใช่ไหม อืม ไอเซนรับคำผมจึงได้ลุกขึ้นไปปิดทีวีทันทีเท่านั้นล่ะ เขี้ยวกุดกูไอ้เชี่ยมึงจะรีบปิดทำส้นตีนอะไรฟะ กะแล้วว่าไอ้เซนไม่ต้องโวยวาย แต่ที่ผมเดินขึ้นไปปิดทีวีโดยไม่ถามมันก็เพราะว่าอยากได้ยินเสียงโวยวายของมันนั่นแหละนะ ก็กูหิวข้าวนี่ อยากเอาไปกินตอนนี้ แต่กูยังไม่หิวเฟ้ย กูอยากดูเขี้ยวกุด ถ้ามึงหิวมึงก็ไปกินก่อนแซ่ กับพ่อมึงกับกูไม่ได้เชื่อมต่อกันนะเฟ้ย มึงสัญญากับกูแล้วนี่ว่าจะไปกินข้าวเย็นด้วย เพราะงั้นก็ช่างเขี้ยวกุดไปก่อนไปกินข้าวกัน ถึงผมจะพูดอย่างนั้นแต่ไอ้เซนมันก็ยังงองแงอยู่เหมือนเดิม กว่าที่ผมจะลากมันออกมาจากห้องได้ก็เล่นเอาซะเหนื่อย เปลืองพลังงานไปมากโขเลย เดี๋ยวกูไปเอารถก่อน มึงรอกูที่นี่แล้วกัน ผมพูดกับไอ้เซนที่ยืนอยู่ตรงด้านหน้าคอนโดแล้วจะเดินไปเอารถที่จอดไว้ แต่มันก็รีบคว้าที่ข้อมือของผมเอาไว้ก่อน ไปแค่หน้าปากซอยมึงจะเอารถยนต์ไปทำส้นตีนอะไรเนี่ย วันนี้เอารถจักรยานกูไปแล้วกัน น้ำมันรถมึงก็เก็บไว้รับส่งสาวที่กำลังตามจีบอยู่เหอะ แล้วมึงจะให้กูตามรับตามส่งอย่างที่พูดไหมเล่า แน่นอนว่าผมแค่คิดในใจ ไม่ได้ถามไปหรอก เพราะกลัวถึงฆาต เอองั้นไปจักรยานมึงก็ได้ จากนั้นผมก็เดินตามไอ้เซนไปเอาจักรยานที่จอดไว้ พอไปถึงมันก็จัดการขึ้นไปนั่งประจำตำแหน่งคนปั่นทันที แน่ใจนะว่ามึงจะปั่นนะ ก็เออสิ หน้าที่กูอยู่แล้ว ไอ้เซนตอบอย่างมั่นใจ ไม่ได้เจียมสังขารเลย กูไม่ได้ตัวเบาๆอย่างบลูนะเว้ย มึงลงมานั่งซ้อนดีกว่านะ เดี๋ยวกูปั่นให้เอง โอเคจัดไป กูจะได้ไม่เมื่อยเนี่ย <laughs> ไอ้เซนยิ้มร่าแล้วรีบลงจากรถ ส่วนผมก็ไปนั่งแทนที่มัน ก่อนที่มันจะขึ้นมานั่งซ้อนท้าย ไม่กอดเอวกูล่ะ แอบหยอดนิดนึงเผื่อจะฟลุกได้กำไรแต่ว่า เอวบ้านมึงดิไอ้ปัญญาอ่อน กูไม่ได้เป็นเด็กประถมนะเฟ้ย นอกจากจะไม่ได้กำไรแล้ว ผมยังโดนมันด่ากลับมาอีกต่างหาก แต่ผมก็ทำใจแล้วล่ะว่าจะต้องโดนมันตอบกลับมาแบบนี้ คิดจะชอบเซนต้องอดทนนะครับ จะโดนด่าโดนบ่นก็ต้องยอม จากนั้นผมก็เริ่มออกตัวปั่นจักรยานไปเรื่อยๆแบบไม่รีบ เพราะผมอยากอยู่กับไอ้เซนแบบนี้ไปนานๆ จนกระทั่งถึงหน้าปากซอยผมก็เลี้ยวซ้าย และปั่นให้เลยเซเว่นไปนิดหน่อยก็เจอกับร้านบะหมี่ที่ว่า ซึ่งเป็นร้านที่อยู่ข้างทาง แต่รสชาตินี่อร่อยสุดยอดเลย
เอาอะไรดีครับพี่
หลังจากที่ผมกับไอ้เซนนั่งลงที่โต๊ะเรียบร้อยแล้ว ก็มีเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ อายุน่าจะประมาณ10 ขวบเดินถือกระดาษเตรียมมาจดรายการอาหาร พี่เอาบะหมี่เกี๊ยวปูหมูแดงหมูกรอบ ไม่ใส่ผัก ไม่ใส่หอม ไม่ใส่กระเทียม ขอเกี๊ยวแผ่นเพิ่มด้วยนะ ไอ้เซนมันยังคงคอนเซปต์เรื่องมากเหมือนเดิม เล่นเอาน้องเขาแอบจิกตาใส่เบาๆด้วยนะ
โหย พี่เรื่องมากจัง ผมรับลูกค้ามาตั้งแต่เย็นยังไม่เจอใครสั่งเหมือนพี่เลย
น้องเขาบ่นมางี้มีเหรอที่ไอ้เซนมันจะยอมอยู่เฉยนะมันอ้าปากเตรียมด่าน้องเขาแล้ว แต่ผมก็เอาขาเตะที่หน้าแข้งปลามาไว้ก่อน มันเลยจี้ปากยังไม่พอใจแต่ก็ยอมเงียบปากละ ส่วนพี่เอาบะหมี่เกี๊ยวปูพิเศษแล้วกันนะครับ
ครับพี่สุดหล่อ
น้องเขายิ้มกว้าง ก่อนจะรีบวิ่งเอาใบรายการที่ผมกับไอเซนสั่งไปยื่นให้พ่อที่กำลังลวกเส้นบะหมี่อยู่ มึงไม่น่าห้ามกูเลยอะเด็กปากส้นตีนอย่างนั้นน่ะน่าจะให้กูด่ากลับสั่งสอนสักหน่อย ไอ้เซนแยกเขี้ยวลับหลังน้องเขา เอาเหอะน่ามึงจะไปถือสาอะไรกับเด็กแค่10 ขวบวะ ก็ถ้าปล่อยไปแบบนั้นเดี๋ยวโตมามันก็ต้องปากหมาปากดีนะสิ เหมือนมึงเหรอ ครับ อันนี้ผมก็คิดในใจเหมือนเดิมนั่นแหละนะ ไม่งั้นละยาว โดนไอ้เซนด่ายันเงาแน่นอน จากนั้นพวกผมก็รอบะหมี่กันอยู่ประมาณ 15 นาที เพราะช่วงหัวค่ำแบบนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะ เพราะอาหารที่สั่งมาถึงไอ้คนที่ว่าไม่หิวก็จัดการโซ้ยทันที โดยไม่พูดพร่ำทำเพลงใดๆทั้งสิ้น ไหนว่าไม่หิวไง ผมแอบกัดไอ้เซนไปดอกหนึ่ง มันจึงชูนิ้วกลางขึ้นมาให้ระหว่างที่กำลังกินอยู่ จากนั้นก็รีบเคี้ยวรีบกลืนให้หมด แล้วก็เริ่มบริหารหมาในปาก หิวไม่หิวมันก็เรื่องของกูนะหรือว่ามันไปหนักหัวพ่อมึงวะ ก็เปล่านี่ แค่อยากแซวเล่นเฉยๆไม่ได้หรือไง ได้ แต่มึงก็จะโดนกูด่ากลับแบบนี้ไง ถ้ามึงไม่อยากโดนด่าก็แดกบะหมี่ไปเงียบๆเลยนะ ครับครับเข้าใจแล้วครับ ผมรับคำแล้วก็เริ่มลงมือกินบะหมี่ตามที่ไอ้เซนบอก แต่ผมก็ไม่ได้รีบนะ เพราะมองหน้ามันไปกินบะหมี่ไปแบบชิวๆจนกระทั่งบะหมี่ในชามของมันหมด มันจึงได้รู้ตัวว่าผมกำลังมองมันอยู่ มองหน้ากูทำเชี่ยอะไรเนี่ย หรือว่ากูหน้าเหมือนเจ้าหนี้มึง ถ้าไอ้เซนเป็นเจ้าหนี้ผมจริงๆนะก็ผมคงเป็นหนี้หัวใจมันละมั้ง เสี่ยวชิบหายเลย แล้วจังหวะนั้นจู่ๆฝนที่ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตก ก็ดันเทกระหน่ำลงมาซะได้ ตกแบบหนักมาก ไอ้เซนเลยรีบลุกขึ้นจะวิ่งไปหลบในร่มคันใหญ่ๆที่ตั้งอยู่หน้าร้านเหมือนกับคนอื่นๆ แต่ที่ตรงนั้นคนมันเยอะแล้ว และผมเห็นที่ที่มันดีกว่าตรงนั้นจึงได้คว้าข้อมือของมันเอาไว้ ไปหลบฝนในตู้โทรศัพท์ดีกว่า ผมพูดจบก็รีบจูงมือไอ้เซนวิ่งไปหลบในตู้โทรศัพท์เล็กๆที่อยู่ใกล้ไว้หน่อย ถึงจะไม่ได้ไกลมากแต่การที่ฝนมาเทกระหน่ำลงมาเลยทำให้เราสองคนเปียกโชกไปทั้งตัว แม่งเอ้ย ฝนจะตกลงมาทำเชี่ยอะไรตอนนี้วะเนี่ย เสื้อผ้ากูเปียกไปหมดแล้ว ไอ้เซนบ่นอย่างหัวเสีย ก่อนจะเสยผมที่โปร่งหน้าลงมาขึ้นไป จากนั้นก็เลิกเสื้อเชิ้ตสีขาวที่ใส่ขึ้นมานิดนึงจนเห็นเอวบางๆขาวๆแล้วก็บิดน้ำที่ชุ่มอยู่ที่ปลายเสื้อออกไป ผมมองภาพนั้นด้วยดวงตาเบิกกว้างอย่างตกตะลึง ตอนนี้ไอ้เซนมันเอ็กเซ็กซี่โคตรๆเลย ทั้งเส้นผมที่เปียกชุ่มแต่ก็มีน้ำหยดไหลลงมาประปราย และเสื้อเชิ้ตสีขาวๆบางๆ ที่พอเปียกก็แนบเนื้อจนผมสามารถมองเห็น อะไรต่อมีอะไร แถมภายในตู้โทรศัพท์มันก็แคบมาก จนทำให้เราสองคนต้องยืนใกล้ชิดกันจนแทบจะเรียกว่าเบียดกัน ทั้งหมดนี้ทำให้ผมใจสั่นและเต้นแรงขึ้นมาทันที นอกจากนี้ไอ้เจ้านั่นมันก็ยังร้อนวูบวาบและยังตุ้มขึ้นมาอีกด้วย ชิบหายแล้วไงทีนี้จะทำยังไงวะเนี่ย หน้ามึงแดงมากเลยนะไอ้ไป อย่าบอกนะว่าโดนฝนแค่นี้มึงก็ไข้แดกแล้วน่ะ นั่นไง โดนไอ้เซนทักเข้าจนได้ แต่ดีนะที่มันไม่ได้มองไปยังด้านล่างอะ ไม่งั้นมันต้องมองว่าผมโรคจิตแน่ๆอ้าวเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่คงใช่มั้ง ผมหลบตาไอ้เซน ความจริงตั้งใจเลี่ยงไม่มองหน้าไม่มองหุ่นของมันต่างหากเล่า ไม่อย่างนั้นสติของผมมันต้องเตลิดไปกว่านี้แน่ๆ เอ้าไอ้ห่านี่ หน้ามึงแดงมากเลยจริงๆนะ กูว่ามึงต้อง แต่ไอ้เซนยังพูดไม่ทันจบ เสียงฟ้าผ่าก็ดังสนั่นขึ้นซะก่อน เปียงเว้ยไอ้เซนร้องเสียงหลงยังตกใจแล้วกระโดดกอดคอผมทันที สงสัยมันคงจะตกใจหรือไม่ก็กลัวเสียงฟ้าผ่าละมั้ง ถ้าเป็นตอนอื่นผมคงจะดีใจที่มันมากอดผมมากกว่านี้อยู่หรอกนะ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเลี่ยงได้ผมก็อยากเลี่ยงที่จะอยู่ใกล้มันมากกว่า เพราะผมกลัวว่าจะควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้นะนั่นไง ว่าแล้วช่วงล่างมันก็ร้อนวาบขึ้นมาอีกครั้ง แถมมันยังตุ้มขึ้นมามากกว่าเดิมจนปวดเหนื่อยไปหมดแล้วเนี่ย เย็นไว้ไป มึงต้องข่มใจเอาไว้นะ ต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้อยู่ ไม่อย่างนั้นวันนี้มึงโดนไอ้เซนฆ่าตายแน่ๆมึงตกใจเหรอ หรือว่ากลัวฟ้าผ่า ผมพยายามถามด้วยเสียงที่ปกติที่สุด แล้วลูบหัวไอ้เซนที่ยังคงอยู่ในอ้อมกอดของผมอย่างเก้ๆกังๆ กูไม่ได้กลัวนะ กูแค่ขี้ตกใจเฉยๆ ไอ้เซนมันตอบอ้อมแอม คงจะอายละมั้ง แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันแค่ตกใจอย่างที่พูดจริงๆหรือเปล่า เปรี้ยง ไอ้เซนร้องเสียงลงอีกครั้งแล้วโอบรอบคอของผมแน่นขึ้น ผมจึงได้สูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อควบคุมสติอารมณ์ของตัวเองให้คงที่ ก่อนจะยกมือหนึ่งมากอดเอวของมัน ส่วนอีกมือก็ลูบที่ศีรษะของมันเพื่อปลอบโยน มึงจะกอดกูไว้แบบนี้จนกว่าจะมั่นใจว่าจะไม่มีเสียงฟ้าผ่าก็ได้นะ กูสัญญาว่าจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใคร แล้วก็จะไม่ล้อมึงเด็ดขาดเลย ถ้ามึงไม่รักษาสัญญามึงหมานะ ดูมันตกใจขนาดนี้ยังมีอารมณ์เงยหน้าขึ้นมากวนตีนผมอีกนะ เออ กูจะยอมให้มึงล้อว่าหมาตลอดชีวิตเลย เมื่อผมยืนยันแบบนั้นไอ้เซนจึงได้ก้มหน้าลงไปซบที่ไหล่ผม ส่วนผมก็กระชับอ้อมกอดให้แน่นขึ้น โดยที่ในใจก็ภาวนาให้ฝนฟ้าร้องแบบนี้ไปเรื่อยๆ ผมจะได้ใกล้ชิดกับไอ้เซนแบบนี้ไปอีกนานๆ ประมาณ10 นาทีต่อมาฝนก็เริ่มซาลง ส่วนฟ้าที่ผ่าลงมาเสียงดังก็เงียบไปสักพักแล้ว ไอ้เซนจึงค่อยๆคลายตัวออกมาจากอ้อมกอดของผม โดยที่พยายามเลี่ยงไม่มองหน้าหรือสบตา ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะมันเขินหรือว่าอายแหละนะ จะกลับกันเลยไหมล่ะ ฝนก็ซาลงเยอะแล้ว ผมที่อยู่ในอาการเขินอายไม่ต่างจากไอ้เซนถามขึ้นด้วยความประหม่า กลับกันเลย แต่มึงอย่าลืมไปจ่ายค่าบะหมี่ด้วยนะ พอไอ้เซนทักผมขึ้นผมก็นึกขึ้นได้ว่าผมต้องจ่ายค่าบะหมี่ เอาจริงๆสมองของผมมันขาวโพลนคิดอะไรไม่ออกตั้งแต่ที่เห็นชุดไอ้เซนมันเปียกน้ำแล้ว เพิ่งจะมาสงบใจได้ก็หลังจากที่ได้กอดกับมันอยู่นิ่งๆนั่นแหละ งั้นเดี๋ยวกูไปจ่ายค่าบะหมี่ก่อน มึงไปรอที่รถเลยก็ได้ โอเค จากนั้นผมก็เดินไปจ่ายค่าบะหมี่ เสร็จแล้วก็เดินไปหาไอ้เซนที่นั่งรออยู่บนรถจักรยาน ผมขึ้นไปนั่งประจำตำแหน่งคนขับ แล้วก็ออกแรงปั่นกลับไปที่คอนโดของผม เดี๋ยวเดี๋ยว มึงมาจอดเชี่ยอะไรที่นี่เนี่ย ไปจอดที่ใต้หอกูสิไฟ ไอ้เซนโดดลงจากรถแล้วโวยวาย แต่ผมก็ไม่สนใจ ก้าวลงจากรถมาคล้องโซ่แล้วล็อกกุญแจเอาไว้กับเสาอย่างเสร็จสรรพ คืนนี้มึงไม่ต้องกลับห้องหรอกนะ มานอนกับกูดีกว่า ผมยิ้มกริ่ม ในหัวนี่จินตนาการเป็นฉากๆเอาไว้แล้วว่าคืนนี้ผมจะทำอะไรไอ้เซนบ้าง คงจะเริ่มจากนอนข้างๆ พลิกตัวไปกอดสายที่ซอกคอ หรืออาจจะแอบจุ๊บแอบหอมพอให้เป็นกระใส แต่ถ้ามันเคลิ้มอ่อนโยนโอนอ่อนตามไปด้วยแล้วก็ บอกเลยว่ายันเช้า <laughs> งะทำไมกูต้องนอนกับมึงด้วย ห้องกูก็มี อยู่ตรงข้ามนี่เองไอ้ห่า แล้วมึงจะขึ้นห้องไปเป็นก้างขวางคอเพื่อนมึงทำไมแล้ว ดูสิรถไอ้ซันยังจอดอยู่เลย ให้มันกับบลูอยู่ด้วยกันเถอะนะ แต่ว่าเถอะนะไปเป็นก้างขวางคอคนอื่นมันบาปนะเว้ย ผมขู่ไอ้เซนมันจึงทำหน้าคิดแป๊บหนึ่งก็จะยอมเดินตามผมขึ้นมาบนห้องแต่โดยดี ไอ้ไป นี่ คิดไปคิดมากูว่ากูกลับห้องดีกว่าว่ะ กูรู้สึกไม่ไว้ใจเพื่อนมึงยังไงก็ไม่รู้ ไอ้เซนพูดขึ้นหลังจากที่เข้ามาในห้องผมเรียบร้อยแล้ว ส่วนผมก็รีบล็อกห้องทันทีแล้วก็ลากมันเข้ามาข้างใน คิดมากนะ ไอ้ซันมันไว้ใจได้ แน่ละวะ หน้าตามันแม่งโคตรเจ้าชู้ จะว่าไปพวกมึงทั้งกลุ่มก็เหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละ เวรกรรม ไงเหวี่ยงไอ้ซันอยู่ดีๆแล้วมาลงผมได้เนี่ย กูเปล่าเจ้าชู้นะเว้ย กูรักใครรักจริงนะ ว่าแล้วผมก็ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆ แล้วส่งสายตาหวานซึ้งไปให้ไอ้ซัน แต่ก็ถูกมันจิ้มที่หน้าผากอย่างแรงจนหงายเงิบกลับมาซะงั้น มึงอะตัวดีเลย ว่าแต่กูไว้ใจไอ้ซันมันได้แน่ใช่ปะ มันจะไม่ทำอะไรบลูจริงนะ เออ กูสาบานเลยว่าไอ้ซันมันไม่ทำอะไรแน่นอน ถ้าบลูไม่สมยอมเองนะ เท่านั้นแหละไอ้เซนที่เพิ่งทำหน้าโล่งใจก็เบิกตากว้าง แล้วหมุนตัวจะออกไปจากห้องทันที ผมจึงรีบคว้าตัวของมันเอาไว้แล้วลากกลับมาที่เดิม ปล่อยกูนะเว้ย กูจะไปช่วยไอ้บลู มันจะโดนไอ้ซันปู้ยี่ปู้ยำแล้ว ไอ้เซนโวยวาย ผมจึงผลักมันเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ยืนขวางประตูเอาไว้ หยุดโวยวายเถอะนะ มันไม่มีอะไรเกินเลยหรอก หรือถ้าเลยจริงๆ มันก็เป็นเรื่องของไอ้ซันกับไอ้บลู ไม่ใช่เรื่องของมึงสักหน่อย ทำไมจะไม่ใช่วะ ไอ้บลูเป็นเพื่อนกูนะเฟ้ย กูอุตส่าห์เป็นไม้กันหมาคนที่เข้ามาจีบมาม่อมันตลอด แต่จู่ๆจะให้ไอ้หน้าตี๋ซันมาฆ่าไปแดกเนี่ยนะ พอไอ้เซนมาโวยวายแบบนี้ผมก็ชักจะกังวลแล้วสิ ดูๆแล้วมันเหมือนจะหวงบลูเกินเพื่อนไปหน่อยยังไงก็ไม่รู้ มึงพูดเหมือนกับว่ามึงชอบบลู ในเมื่อเก็บเอาไว้ในใจมันก็เครียดเปล่าๆ สู้ผมถามไปให้มันเคลียร์ไปเลยจะดีสักกว่า ฮะ ชอบบ้ามึงดิไอ้ไป ถ้ากูชอบมันจริงๆป่านนี้กูจับทำเมียมันนานแล้วเว้ย ไม่ปล่อยให้มันสดซิงอยู่แบบนี้หรอก พอไอ้เซนตอบมาแบบนี้ผมก็ค่อยเบาใจหน่อย แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่ไว้ใจ100% ก็มึงดูหวงบลูเกินไปนี่นะ เพื่อนที่ไหนเขาหวงกันจนออกนอกหน้าแบบนี้บ้างแล้ว ไอ้ห่ากูห่วงไม่ได้หวงไฟ มันเป็นคนหัวอ่อนขนาดนี้จะให้กูปล่อยมันอยู่กับใครง่ายๆได้ไงฟะ แม่งสมองมึงทำด้วยอะไรเนี่ยถึงคิดว่าคนอย่างกูจะชอบผู้ชายด้วยกัน แค่คิดก็สยองแล้ว ใครจะไปชอบลงแล้ว ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย ไม่พูดเปล่าไอเซนยังยื่นแขนที่ลุกเกลียวให้ผมดูเป็นหลักฐานด้วย แต่เรื่องนั้นผมไม่ได้สนใจหรอก ผมสนใจประโยคหลังที่มันพูดมากกว่า เล่นเอาผมรู้สึกเจ็บจี๊ดและหน่วงๆใจขึ้นมาเลย มันเล่นประกาศออกมาแบบนี้ เห็นทีการรุกจีบของผมมันคงจะยากซะแล้ว กูว่าตอนนี้มึงปล่อยให้บลูได้ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการดีกว่านะ มึงจะไปลิขิตหรือเจ้ากี้เจ้าการชีวิตของบลูตลอดไปไม่ได้หรอก กูเข้าใจว่ามึงเป็นห่วงเพื่อน แต่มึงก็ต้องนึกถึงความรู้สึกของเพื่อนด้วยเหมือนกันนะ ถ้าบลูชอบไอ้ซันแล้วก็คิดจะตกลงปรงใจกันจริงๆ มึงก็อย่าไปขวางเลย ปล่อยให้บลูได้ตัดสินใจเองบ้าง เข้าใจที่กูพูดไหม พอผมพูดจบไอ้เซนก็นิ่งไปพักหนึ่งราวกับกำลังคิดอะไรอยู่ จนเมื่อตัดสินใจได้แล้วมันจึงได้พยักหน้าลงมาช้าๆ กูจะยอมปล่อยให้พวกมันสองคนเรียนรู้กันไปก็ได้ แต่ถ้าเพื่อนมึงทำให้เพื่อนกูเสียใจนะ กูจะเล่นมันให้หนัก เอาให้คางเหลืองเลยคอยดู เก่งจริงๆว่าที่แฟนกูเนี่ย ถ้าถึงตอนนั้นเดี๋ยวกูจะเป็นคนพามึงไปกระทืบไอ้ซันถึงที่เอง มึงพูดแล้วนะ กลับคำหมาแน่ เออ แต่ตอนนี้มึงรีบอาบน้ำก่อนเลย ตัวเปียกหมดแล้วเดี๋ยวไม่สบายนะ ส่วนผ้าเช็ดตัวพับไว้บนตู้ในห้องน้ำนั่นล่ะ เออ เตรียมเสื้อผ้าไว้ให้กูด้วยแล้วกัน พูดจบไอ้เซนก็หันหลังกลับไปแล้วปิดประตูห้องน้ำทันที ส่วนผมก็ยิ้มกว้างแล้วก็ร้อง yes ในใจ ที่ในที่สุดคืนนี้ไอ้เซนก็ยอมอยู่ที่นี่ต่อกับผมแล้ว โอ้โห ห้องน้ำเชี่ยอะไรวะเนี่ยหรูสัตว์ พอได้มองข้างในห้องน้ำผมก็อดที่จะอุทานขึ้นมาด้วยความตกตะลึงไม่ได้ เพราะมันหรูมากแล้วก็กว้างโคตรๆแถมยังมีอ่างอาบน้ำฝักบัวที่อยู่ในตู้กระจก แล้วก็ด้านในสุดก็เป็นโถชักโครกที่มีกำแพงกั้นเอาไว้อย่างเป็นสัดส่วนอีกต่างหาก ส่วนห้องน้ำที่ห้องผมนั่นเหรอ มีแค่ชักโครกกับฝักบัวเท่านั้นล่ะ เดินสำรวจห้องน้ำมองนู่นมองนี่ไปเรื่อยๆตามประสาคนบ้านนอก จนเมื่อสำรวจครบทุกซอกทุกมุมแล้วจึงได้เปิดตู้ที่อยู่ด้านบนกระจกเพื่อหยิบผ้าเช็ดตัว จากนั้นก็ตรงไปยังฝักบัวที่อยู่ในตู้กระจกเพื่อที่จะอาบน้ำแต่แล้วความโง่ที่มีมาตั้งแต่กำเนิดก็เริ่มสำแดงฤทธิ์เดช แม่งฝักบัวเปิดไงวะ ผมบ่นอย่างหัวเสียกับความโง่ดักดานของตัวเอง แล้วระบบหาเหวของฝักบัวที่แม่งมีแต่ปุ่มเวรอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด เมื่อหาวิธีไม่ได้สมองของผมก็เริ่มคิดหาวิธีที่จะทำยังไงกับเรื่องนี้ดี เพราะถ้าออกไปบอกไอ้ไป ผมมั่นใจได้เลยว่าจะต้องโดนหัวเราะเยาะแน่นอน แต่ถ้าไม่บอกผมก็ไม่ได้อาบน้ำสักพักมันก็จะเคาะประตูถาม แล้วในที่สุดมันก็ต้องรู้อยู่ดีว่าผมเปิดฝักบัวไม่เป็น แม่ง สรุปแล้วยังไงกูก็ต้องไปถามไอ้ไปสินะ ผมบ่นอย่างเซ็งๆพลางรวบรวมความกล้าและหน้าด้านเดินไปเปิดประตูห้องน้ำและตะโกนเรียกไอ้ไปที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วและกำลังนั่งดูทีวีอยู่ที่โซฟา ไอ้ไป มึงมานี่หน่อยดิ ผมกวักมือเรียก ไอ้ไปจึงลุกเดินมาหา ว่าไง นี่เข้าไปตั้งนานแล้วยังไม่ได้อาบน้ำอีกเหรอ จะไปอาบได้ยังไงอะแม่งมีปุ่มหาเหวอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย แล้วกูจะรู้ไหมว่าอันไหนมันเป็นปุ่มเปิดน้ำ ผมโวยวายเพื่อกลบเกลื่อนความโง่ของตัวเอง งั้นตามมาสิเดี๋ยวสอนให้ ไอ้ไปเดินนำผมเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็สอนวิธีเปิดใช้ ซึ่งแม่งโคตรวุ่นวายหลายขั้นตอนชิบหายกว่าผมจะจำได้ก็ต้องให้มันบอกซ้ำถึง3 รอบ ออกไปได้แล้วไปกูทำเป็นแล้ว เออ แต่ถ้ามึงจำวิธีอาบน้ำไม่ได้ก็รีบมาบอกกันแล้วกันนะเดี๋ยวกูสอนให้ แถมบริการอาบฟรีให้ด้วยเลยเอ้า ไอ้ไปยิ้มเจ้าเล่ห์นี่มันจะหยามผมมากเกินไปแล้วนะ ไอ้เชี่ย กูไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะเฟ้ย มึงรีบออกไปก่อนที่กูจะโดดถีบขาคู่เลยนะ เออไปแล้ว ขึ้นง่ายจริงๆเลยนะ ไอ้ไปบ่นอุบแล้วเดินออกไปจากห้องน้ำไอ้เชี่ยนี่แม่งก็ชอบพูดจากวนตีนให้ผมอารมณ์ขึ้นทุกทีเลยสินะ เมื่อมันออกไปจากห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว ผมก็ถอดเสื้อผ้าที่เปียกอยู่ออกไปแล้วเริ่มต้นอาบน้ำพอเสร็จก็ไปหยิบผ้าเช็ดมาเช็ดหยดน้ำที่เกาะอยู่ตามร่างกาย จากนั้นก็เอามาพันรอบเอวไว้แล้วก็เดินออกมาจากห้องน้ำเสื้อผ้าล่ะ ผมเดินไปถามไอ้ป้ายที่ยังคงนั่งดูทีวีที่โซฟา ไม่สิ ตอนนี้มันกำลังจ้องผมตาไม่กระพริบอยู่ต่างหากแล้ว เฮ้ย ได้ยินที่กูถามไหมเนี่ย มึงไปเตรียมเสื้อผ้าให้กูหรือยังอะผมขึ้นเสียงใส่ ไอ้ไปที่หน้าแดงหน่อยๆเลยสะดุ้งตกใจ เอองั้น ยังงั้น รอแป๊บเดียวเดี๋ยวกูไปหาให้ ไอ้ไปพูดอย่างตะกุกตะกักก่อนจะรีบลุกไปหาเสื้อผ้าจากในห้องนอนมาให้ผม เสร็จแล้วก็รีบเข้าไปในห้องน้ำราวกับพยายามจะเลี่ยงบางอย่าง เป็นเชี่ยอะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ย แน่นอนว่าผมไม่ได้สนใจเลยใส่เสื้อผ้าแล้วก็นั่งดูทีวีรอไอ้ไปที่โซฟา จนกระทั่งผ่านไปเกือบๆ20 นาทีนู่นแล้วมันถึงได้เสด็จออกมา งงจริงๆว่ากับอีกแค่อาบน้ำสระผม มันจะเข้าไปนานอะไรขนาดนั้น มึงเข้าไปหาอะไรแดกข้างในหรือไงอ่ะนานชิบเป๋ง พอผมทักแบบนั้นไอ้ไปก็สะดุ้งเฮือก หน้าก็แดงวาบขึ้นมาอีกครั้ง ไอ้นี่มันเป็นอะไรของมันวะ ทั้งนิดทั้งหน่อยหน้าแม่งก็แดงขึ้นมาแล้ว เออคือว่า กูนอนแช่น้ำในอ่างน่ะเลยนานไปหน่อย พอได้ยินคำตอบแบบนี้ ผมก็มองบนและเบ้ปากออกมาเลยดิ กูละเบื่อจริงๆ วิถีชีวิตไฮโซ ว่าแต่คืนนี้มึงจะให้กูนอนตรงไหนอ่ะ จะให้นอนโซฟาก็ได้นะมันกว้างดี อันที่จริงโซฟานี้มันก็กว้างพอๆกันกับเตียงนอนของผมนั่นแหละนะ แถมยังนุ่มแล้วก็สบายกว่าตั้งเยอะ ไม่ต้องไม่ต้อง มึงมานอนที่เตียงกับกูดีกว่า ไม่พูดเปล่า ไอ้ป้ายังจูงมือผมให้ลุกจากโซฟาไปนอนที่ห้องของมันด้วย แต่ผมก็รีบขืนตัวเอาไว้ก่อน ให้ตายยังไงผมก็ไม่ยอมนอนเตียงเดียวกันกับมันแน่ วีรกรรมที่มันทำเมื่อคืนผมยังจำได้ขึ้นใจอยู่เลยอ่ะ ฝันไปเถอะว่ากูจะไปนอนที่เตียงกับมึงอะ คืนนี้กูจะนอนที่โซฟานี่แหละ พูดจบผมก็เดินกลับไปยังโซฟา แต่ไอ้ไปก็รีบวิ่งมาขวางเอาไว้ก่อน ได้ไงเล่า กูไม่ยอมให้มึงนอนที่นี่หรอก เออ ถ้างั้นมึงก็ไปนอนที่โซฟาเองแล้วกัน กูจะเป็นคนไปนอนที่เตียงเอง แล้วผมก็รีบวิ่งเข้าไปนอนบนเตียงของไอ้ไป ก่อนจะกางแขนกางขาออกให้ได้มากที่สุดเพื่อสร้างอาณาเขต เท่านี้เตียงก็เป็นของผมคนเดียวโดยสมบูรณ์แล้ว <laughs> มึงคิดว่าทำแบบนี้แล้วเตียงจะเป็นของมึงว่างั้น ก็เออเด้ทำไมอ่ะ หรือว่ามึงจะลากกูลง บอกไว้ก่อนนะเว้ยว่ากูมือเหนียวยิ่งกว่าตุ๊กแกซะอีก พอผมพูดจบไอ้ไปก็ยิ้มที่มุมปากอย่างเจ้าเล่ห์แล้วย่างสามขุมเข้ามา สบายใจได้ กูไม่ลากมึงลงมาจากเตียงหรอกนะ เพราะกูจะทำแบบนี้ พูดจบไอ้ไปก็กระโดดขึ้นเตียงมาคล่อมผมเอาไว้ทันที ก่อนที่มันจะอาศัยจังหวะที่ผมกำลังตกใจ รวบสองแขนของผมตรึงเอาไว้ที่เหนือศีรษะ แล้วก็ก้มหน้าลงมาจนหน้าเราทั้งสองคนใกล้กันเพียงไม่ถึงคืบ บอกไว้ก่อนนะว่า ค่าเสียหายที่มึงนอนเตียงคืนนี้มันแพงนะ ไอ้ปายยิ้มที่มุมปาก สายตานี่บ่งบอกเลยว่าพร้อมจะกลืนกินผมไปทั้งตัวแล้ว มึงจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ได้ งั้นกูก็ขอบอกไว้ด้วยว่า ค่าเสียหายที่มึงมากวนตีนกูแบบนี้มันแพงยิ่งกว่าซะอีก อ๋อเหรอ อยากรู้จริงๆว่าสองมือของมึงถูกรวบเอาไว้แบบนี้ แล้วมึงจะทำอะไรกูได้เหรอ ไอ้ปายยิ้มหยันท้าทาย แล้วมึงจะรู้ว่าพูดจาดูถูกกวนตีนกูแบบนี้แล้วมึงจะเจออะไร ถ้าอยากรู้เดี๋ยวกูก็จะทำให้ดูก็ได้ ผมยิ้มหวานจนไอ้ไปมันทำหน้างง ก่อนที่ผมจะใช้จังหวะนั้นยกเขาขึ้นอย่างแรงและรวดเร็ว เพื่อให้มันไปกระทบกับจุดยุทธศาสตร์ของไอ้ไปและ อุ๊กดราก้อนบอลกู ไอ้ไปอุทานด้วยความเจ็บปวด ใบหน้าแปลเปลี่ยนเป็นสีม่วงและเขียวสลับกัน ก่อนที่มันจะล้มลงไปนอนงอตัว และเอาสองมือมากุมเป้าเอาไว้ด้วยสภาพเจียนตาย <laughs> สะใจจริงเว้ย อยากมาลูบคมกูดีนัก สมน้ำหน้า ผมลุกขึ้นแล้วนั่งระเบิดหัวเราะด้วยความสะใจ ส่วนไอ้ไปมันก็ยกมือขึ้นมาชี้หน้าแล้วก็จ้องตาผมด้วยความคับแค้น แต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะขนาดแค่แรงจะพูดมันยังแทบไม่มีเลย ฝากไว้ก่อนเถอะนะ ไอ้เซน ไอ้ไปขบกรามแน่น พยายามจะเค้นเสียงพูดด้วยความยากลำบาก น่าสงสารจริงๆ ฝากไว้ได้แต่กูไม่ให้เอาคืนนะเว้ย อ๋อ แล้วถ้าหายเจ็บเมื่อไหร่ก็ไสหัวออกไปจากห้องด้วยนะ ไม่งั้นมึงเจอกูซ้ำอีกดอกแน่ ผมมองดูไอ้ไปที่ยังคงนอนงอตัวแล้วกุมเป้าอย่างเจ็บปวดด้วยความสะใจ จนเมื่อผ่านไปสักพักอาการปวดของมันก็ทุเลาลง มันจึงค่อยๆชันตัวลุกขึ้นแล้วจ้องผมตาขวาง มึงจะไล่กูไปนอนข้างนอกจริงๆเหรอ มึงทำกูจุกจนแทบจะเดินไม่ไหวแล้วนะ ไอ้เรื่องนั้นนะผมเข้าใจดีเพราะเป็นผู้ชายด้วยกัน แต่ก็ช่วยไม่ได้เพราะมันมากวนตีนผมก่อนเอง จริง รีบออกไปเลย ไม่งั้นกูซ้ำอีกดอกนะ ผมยกเท้าขึ้นมาเหยียดเส้นเหยียดสายขู่มัน แม่งใจร้ายว่ะ ไอ้ไปทำหน้าอย่างกับหมาเหงา แต่คิดละ ว่าผมจะสงสารมันน่ะ พูดเลยว่าไม่มีทาง เพราะงั้นมันเลยต้องเดินคอตกออกไปอย่างเซ็งๆ เดี๋ยวก่อน ผมเรียกไอ้ไปเอาไว้ก่อนที่มันจะปิดประตูห้อง มันจึงทำหน้าดีใจ คงนึกว่าผมจะเปลี่ยนใจให้มันไปนอนด้วยละมั้ง แต่ว่า ฝากปิดไฟในห้องให้ด้วยนะ กูขี้เกียจลุกอะ เท่านั้นแหละไอ้ไปก็ทำหน้าเบื่อโลกมากกว่าเดิม ก่อนจะเดินเข้ามาปิดไฟให้ผมด้วยท่าทางฮึดฮัด แล้วก็ออกจากห้องไปทันที <laughs> ตัวก็เจ็บ เตียงก็ไม่ได้นอน สมน้ำหน้าชิบหาย เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับกู เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ เท่าไหร่วะ ลืม เดี๋ยว 13 นะครับ ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ไปด้วยนะครับ สูญพันธุ์หรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็ฝากไปติดตามผลงานของคุณนักเขียน Sameejaejung ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ช่วง สนทนา 5 คอมเมนต์ ช่วงสนทนา 5 คอมเมนต์วันนี้ ไปดูคอมเมนต์แรกกันเลยครับจากน้องสมัยนะ สวัสดีเฮีย วันนี้อากาศร้อนระวังสุขภาพด้วยนะ เฮียนิยายกำลังสนุกเลยทั้งขำทั้งฮานางเอกเรื่องนี้ซื่อบื้อจริงๆ ใช่ซื่อบื้อเนาะ ไม่รู้ว่าเขารักโอ้โหแล้วไปพูดแทงใจดำอีกว่า ไม่ใช่เป็นเกย์ไม่ได้ชอบผู้ชายอย่างเงี้ย แต่เตือนใจเนี่ย ไปดูคนที่สองจากน้องสาตรีนะครับ ชอบชอบวันนี้ฟัง2รอบรักเบ้ตรงนี้ จริงป่ะ ถ้ารักก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปดูคอมเมนต์ที่3จากน้องเป็นสาววายแล้วมันยังไงคะ มันก็ไม่ยังไงหรอกค่ะ พี่เบ้อยากฟังนิยายวายแนวหมอผีอ่ะ มีเหรอ ไม่น่ามีนะแนวหมอผี แบบจับผีมาทำเมียอย่างเงี้ยเหรอ จะบ้าหรือไงตัวเธอ แค่สสารก็ต่างกันแล้ว ไปดูคอมเมนต์ที่4จากน้องศรีปทุมนะครับ เบ้อย่าว่าน้องเซนเป็นควายสิ หรือว่าเป็นจริงๆ <laughs> เป็นปะล่ะก็ดูดิ เป็นปะล่ะ เขาลุกขนาดนี้ยังไม่รู้เรื่องอีก โอ้โห หน้าบ้องสักทีหนึ่ง ไปดูคอมเมนต์ที่สุดท้ายกันแล้วจากน้องแมวดำนะครับ ช่องนี้ฟังไม่เบื่อจริงๆ ช่องอื่นฟังไปเรื่องสองเรื่องก็เบื่อแล้วอย่าพูดอย่างนั้นสิ มันจะดีเลย ยังไงก็ขอบคุณมากแล้วกันนะครับ ทุกคนสามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครมีคำถามอยากถามอะไรหรืออยากยิงมุกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยววาตานาเบ้จะส่งมาให้คอมเมนต์มาพูดคุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วาตานาเบ้ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยเด้อจะแปว
สวัสดีครับผมวาตานาเบ้ ซักผ้ายัง ยัง กินข้าวยัง ยัง อาบน้ำยัง ยัง จะนอนยัง ยัง ดูคลิปยัง ยัง กดไลค์ยัง ยัง กด sub ยัง ยัง กดดิ่งยัง ยัง จะกดยัง ยัง เออไม่ต้องกด